พื้นที่ผิวของทรงกลม การที่จะหาพื้นที่ผิวของทรงกลมเนี่ยถ้าบอกสูตรไปเลยมันก็จะลืม ไวจำไวลืมไวแต่ถ้าเรารู้ว่า สูตรมันมาจากไหนเราก็จะพอจำได้บ้างนิดนึงอ่ะเราไปดูเขาพิสูจน์ว่าพื้นที่ผิวของทรงกลมเนี่ยมันหายังไง
สอง
นั่นสิครับ
นะก็น่าจะสงสัยกันอยู่เนาะนะท่านผู้ชมทางบ้านก็น่าจะสงสัยเหมือนกันตอนนั้นผมอยู่ม.ต้นผมก็สงสัยอย่างนี้แหละเอ๊ะทำไมมันเป็น 4 พาย
อ่า อ๋อ
r กำลังสองมันมายังไงตอนนี้ก็ยังสงสัยอยู่ครับ
แล้วตอนนี้ล่ะครับ ฮะ
โอเคเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะมาโชว์ให้ดูว่าทำไมมันถึงเป็น4
โอเค
พาย r กำลังสอง
อ๋อเนี่ยอุปกรณ์เพียบเลย
นะครับผมก็ เรามีในส่วนของอุปกรณ์มาดูอุปกรณ์กันก่อนว่าเรามีอะไรกันบ้างนะครับ
นะครับ อ่า
อันแรกครับเป็นครึ่งทรงกลม
อ๋อเครื่องทรงกลม
นะครับผม อันนี้เป็นลูกบอลเราผ่าขึ้นออกมาเป็นครึ่งทรงกลมนะ
นะ อ๋อแล้วอันนี้เอาท่อพันไว้ทำไมครับเนี่ย
เป็นสายยางครับนะเดี๋ยวเราค่อยมาดูต่อว่าเฮ้ยสายยางตัวนี้มันจะช่วยอะไรยังไง
อ๋อ ไม่บอกซะด้วย
นะครับผมอ่ะส่วนต่อไปครับจะเป็นวงกลมสองวงนะครับที่เราเห็นตรงนี้ทีนี้วงกลมสองวงเนี่ย
นะ อ๋อ
กับครึ่งทรงกลมมันจะมีรัศมีเท่ากันเดี๋ยวเราลองดูนะมันทาบกันพอดีเลยนะรัศมีจะเท่ากันโอเคครับ
ครับ อ๋อทาบกันพอดีเลย ครับ
ต่อไปครับอุปกรณ์เราก็จะมีเป็นน้ำสีที่ใช้ในการทดลองนะมีน้ำสีฟ้าสีเขียวสีส้มสีแดงแล้วก็สีขาวนะครับ
อ๋อ ผมว่าน้ำเปล่าหรือเปล่าครับ
เปล่านะโอเคครับอ่ะก่อนอื่นเลยเดี๋ยวให้เลือกก่อนอยากพี่ดีอยากได้น้ำสีอะไร
น้ำเปล่าครับ
มันใครเห็นไหมครับเอาที่เป็นสีเอาที่เป็นสี
เอา เอาสีเหลืองแล้วกัน
โอเคสีเหลืองอันนี้สีส้มครับเอาสีส้มแล้วกันนะ
อ่า อ่ะ สีส้มเหรอครับ
โอเคน้ำสีส้มเดี๋ยวเราดูน้ำ
อ่า ดูดน้ำเข้ามาละ
หนึ่งสลิงนะครับ
นะ
อยู่ตรงนี้นะครับต่อมาขั้นต่อมาเดี๋ยวเราจะเอาน้ำสีส้มเนี่ยบรรจุเข้าไปในภาชนะทรงกลมหลักที่หนึ่งนะครับ
คุณจะออกหวยเหรอครับ
ไม่เอาไม่ใช่นะ บรรจุเข้าไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าเป็นยังไง
โอเค
ครับผม
อ๋อปล่อยน้ำเข้าไป
ครับผม
นะ
ตอนนี้น้ำกำลังไหลเข้าไปอยู่บริเวณท่อที่ถามเมื่อสักครู่นะเพราะฉะนั้นท่อเนี่ยมันก็จะเปรียบเสมือนน้ำที่ไปอยู่ในท่อเนี่ยจะเปรียบเสมือนพื้นที่ผิวของทรงกลมละ
อ๋อ ครับ อ๋อใช้น้ำแทน
โอเคนะครับแต่ตอนนี้เดี๋ยว ใช่เราใช้น้ำแทนพื้นที่นะครับเดี๋ยว
อ่า
นิดหนึ่ง
อ๋ออีกนิดหนึ่งยังไม่เต็มนะ ใช้น้ำแทนละ
โอเคครับขั้นต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะทำการ อัดอากาศเปล่าๆนะครับเพื่อเคลื่อนที่เจ้าพื้นที่ผิวเนี่ยไปสู่บริเวณวงกลมเดี๋ยวดูว่าเป็นยังไง
ครับ อ๋อนะฮะ
เราดูตามนะใช้เป็นอากาศเปล่าๆนะครับ
เอาลมอัดเข้าไป
หรือว่าจะเป่าปากเข้าไปได้ครับ
เดี๋ยวตายครับเดี๋ยวตาย
เอาจะตายไม่นานหรอดเอาอันนี้อัดแล้วกัน
ผมว่าไม่จบคลิปนี้ละ
ครับผม
โอเคครับ
อัดน้ำเปล่าเข้าไปนะครับ
อ๋อวิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ว
สังเกตน้ำก็จะเคลื่อนที่นะครับพื้นที่ผิวเราเปรียบเสมือนพื้นที่ผิวเคลื่อนที่ไปบริเวณวงกลมนะครับสองวง
อ๋อ ตอนนี้มันอยู่ในแทนตรงนี้แล้ว
นะครับผม โอเคนะครับ น่าจะ
เฮ้ยมันเต็มสองวงพอดีเลย
โอเคนะตอนนี้สังเกตได้ว่าน้ำเนี่ยหมดละจะเหลือแค่ปลายๆนิดหน่อยนี้เนื่องจากเกิดผิดพลาดทางเทคนิค
พอหยวนหยวน
โอเคหยุดๆกันไปก็บริเวณขาวๆที่มันขาดหายไปนะโอเคครับจากตรงนี้เดี๋ยวเรามาสรุปกันนิดหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อกี้เราบอกพื้นที่ผิวของครึ่งทรงกลมใช่ไหมครับตอนนี้พื้นที่มันไปอยู่บริเวณวงกลมสองวงแล้วเดี๋ยวถามก่อนเลย
หยวนหยวน โอเคครับ ครับผม
พื้นที่ผิวพื้นที่ของวงกลมเราน่าจะรู้กันดีนะครับเท่าไหร่ครับ ติ๊กตอกติ๊กตอก
อะไรครับ
เยี่ยมมากครับพาย r กำลังสองนะครับผมอันนี้คือหนึ่งวงเพราะฉะนั้นสองวงตรงนี้เท่าไหร่ครับ
ก็2พาย r กำลังสอง
ถูกต้องครับ2พาย r กำลังสองจะเท่ากับ
มา ระดับนี้แหละ
ครึ่งทรงกลม
อ๋
นะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราอยากได้ทรงกลมเดียวเลยทั้งหมด
อก็คูณสอง
ใช่ครับมันก็จะเป็น4พาย r กำลังสอง
อันนี้เป็นครึ่งทรงกลมที่เขาฉีดน้ำเข้าไป
และทีนี้มันมีสายยางต่อมาหาวงกลม2วง ตรงนี้นะคะแล้วเมื่อเขาเป่าลมปากปุ๊บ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 เป่าจากตรงนี้อ่ะน้ำตรงนี้เคลื่อนที่มาหาวงกลมเคลื่อนที่มาหาวงกลมแรกปึ๊บสองปึ๊บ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 จนเต็มอ่ะอันนี้จนเต็มเลยนะ
น้ำที่เขาส่งผ่านจากครึ่งทรงกลมแรกเนี่ยเกลี้ยงเลย นี่ครูจะถามว่าน้ำที่ส่งผ่านจากครึ่งทรงกลมแรกเนี่ยไปหาวงกลมได้กี่วงกลม
ครึ่งวงกลม
สองค่ะ
มันส่งไปได้เป็นพื้นที่วงกลมคือ2วงกลมถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็สรุปได้ว่า
พื้นที่ผิวของครึ่งทรงกลมจะเท่ากับ2 พาย r กำลังสอง แค่ครึ่งทรงกลมนะ
ถูกไหมเพราะว่า พาย r กำลังสองคือพื้นที่ผิวของวงกลม1วงเมื่อมันส่งไป2วงก็จะเป็น2 พาย r กำลังสองถูกไหม อ่ะแล้วถ้าเราต้องการพื้นที่ผิวของทรงกลมทั้งลูก เลยนะอันนี้แค่ครึ่งลูกนะทั้งลูกต้องเป็นเท่าไหร่
4พายอาร์กำลังสองครับ
ก็เป็น4 พาย r กำลังสองมีใครไม่เข้าใจการทดลองนี้ไหม มีใครไม่เข้าใจ
ไม่ค่ะ
ไหมโอเคเพราะฉะนั้นเราก็รู้แล้วว่าทำไมสูตรพื้นที่ผิวของทรงกลมถึงเป็น4 พาย r กำลังสอง โอเคนะ ดังนั้นเราก็จะได้สูตรมาคือ4 พาย r กำลังสองตรงนี้ ข้อนี้เป็นตัวอย่าง เรามาดูตัวอย่างกันจงหาพื้นที่ผิวของรูปดังต่อไปนี้ หาพื้นที่ผิวของรูปดังต่อไปนี้อันนี้คือรูปทรงกลมใช่ไหมที่มีรัศมีเท่าไหร่ วงกลมนี้ทรงกลมนี้มีรัศมีเท่าไหร่r
สามค่ะ
เท่ากับ3หน่วย วิธีทำ สูตรการหาพื้นที่ผิวของทรงกลมว่าอย่างไร สูตรว่าอย่างไร4อะไร
4พายอาร์กำลังสอง
โอเค4 พาย r กำลังสองเรามีข้อมูลแล้วคือ r การหาพื้นที่ผิวของทรงกลมต้องการข้อมูลแค่ r เท่านั้นก็คือต้องการข้อมูลแค่รัศมีเท่านั้นเพราะฉะนั้นเราก็แทนค่าได้เลยเพราะว่า r เรามีแล้วถูกไหมเราก็แทนเลย4คูณพายก็คือ 3.14 คูณด้วย r กำลังสอง r กำลังสองก็คือ3กำลังสองโอเค3กำลังสองเท่ากับเท่าไหร่
เก้า
3กำลังสองเท่ากับ9 9คูณ4 9 4เท่าไหร่
36ค่ะ
36คูณ 3.14 ได้เท่าไหร่ คูณ 3.14 ได้เท่าไหร่ ได้เท่าไหร่ลูก ได้ร้อยเท่าไหร่
113
113.04
04ค่ะ
.04 .04 หรือ .14 มีใครคัดค้านไหม
04
มีใครคัดค้านไหมคะ ไม่มีนะ เมื่อกี้ใครตอบชลดาอะไรอ่ะ
อินทพลค่ะ
โอเคชลดาอินอ่ะ หน่วยเป็นอะไรคะ หาพื้นที่ผิวหน่วยเป็นอะไร
ตารางเซนติเมตร
ข้อนี้ให้มาเป็นอะไร ต้องเป็นตารางหน่วยต้องเป็นตารางหน่วยอ่ะ
หน่วยค่ะ
เดี๋ยวจะไปดูข้อต่อไป ข้อนี้เป็นตัวอย่าง เดี๋ยวไปดูข้อถัดไป จะเสร็จยังตัวอย่าง จดเสร็จหรือยัง ใครยังจดไม่เสร็จแคปไว้
ค่ะ
ไปแล้วนะ
เสร็จแล้วค่ะ
อ่ะ มาดูแบบฝึกหัดข้อที่1ลูกบอลลูกหนึ่งมีเส้นรอบวงกลมใหญ่ ยาว 44 เซนติเมตรอ่ะ เส้นรอบวงกลมใหญ่ก็คือเส้นรอบวงของลูกบอลนี่เห็นไหมเส้นรอบวงปึ๊บอ่ะ หน้าตาเส้นรอบวงเป็นแบบนี้ ทีนี้ จะมีพื้นที่เท่าไหร่อ่ะข้อนี้ไม่ได้ให้ r มา แต่ให้เส้นรอบวงมา สูตรการหาเส้นรอบวงว่าอย่างไร2 พาย r หรือ พาย r กำลังสองเลือก1หรือเลือก2สูตรการหาเส้นรอบวงของวงกลมคือสูตร1หรือสูตร2เส้นรอบวงนะเส้นรอบวงฮะ
สอง สอง
2พาย r กำลังสองกำลังสองคุ้นๆไหม
สอง
มันเป็นสูตรการหาพอทอของวงกลม ดังนั้น2พาย r มันเป็นสูตรการหาเส้นรอบวงของวงกลมเพราะฉะนั้นใช้สูตรหนึ่ง ในการหา ก็คือ 44 เซนติเมตรเท่ากับ2พาย r อ่ะ เราต้องการ r ใช่ไหมเราต้องการ r ถูกไหมเพราะฉะนั้นเราต้องย้ายอะไรมา เราต้องย้ายอะไรออกมาบ้าง
สองพัน
อ่ะย้าย2พายมา2พาย เดี๋ยวเรา แทนค่าพายก่อน เป็น44ประมาณ2คูณ22ส่วน7อ่ะข้อนี้เขาให้แทนพายประมาณ22ส่วน7โดยที่เราไม่รู้ค่า r นะฮะ เสร็จปุ๊บ
เอาเลยเอาเลย
อะไรเอาเลยเอาเลยอะไร อ่ะตอนนี้2ทำอะไรอยู่ ตอนนี้2ทำอะไรอยู่ มันเขียนติดกันแปลว่า2ทำอะไรกับ22ส่วน7
คูณ
อ่ะฮะคูณเพราะฉะนั้นต้องย้ายไป
หาร
โอเค44หารด้วย2เท่ากับเท่าไหร่
22ค่ะ
22ตรงนี้ก็จะเหลือ22ส่วน7เพราะฉะนั้นเราก็ต้องย้าย22ส่วน7ไปอีกใช่ไหม การที่ย้ายเศษส่วนไปต้องกลับอะไรต้องกลับอะไร
เป็นส่วน
อ่าฮะกลับเศษเป็นส่วนเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็น7หารด้วย22มองเห็นอะไรไหมว่ามีตัวที่ตัดกันได้
เศษเป็นส่วนค่ะ 22 2 ค่ะ
22กับ 20
22ตัดกับ22เพราะฉะนั้นข้อ r ของเราประมาณเท่าไหร่
7
7ค่ะ
ดังนั้น r ประมาณ7สมนั่นเองเมื่อหา r ได้แล้วปุ๊บเราก็จะไปหาพื้นที่กันได้แล้ว ทีนี้ r ครูลบได้หรือยังแคป r ไว้เร็ว
แล้วค่ะ
โอเคงั้นไปหาพื้นที่กันนะ ไปแล้วนะ พื้นที่ ทรงกลม เท่ากับ สูตรว่าอะไรนะ4อะไรนะ4
4 พาย r กำลัง
4 พาย
r กำลัง2โอเคแทนค่าเลย4คูณพายก็คือ22ส่วน7
สอง
r กำลัง2ก็คือ เมื่อกี้หาได้เท่าไหร่
7 ค่ะ
7 กำลัง2โอเคอ่ะ ทำไงต่อ7กับ7กำลัง2สามารถตัดกันได้ไหม7กำลัง2นี่ได้เท่าไหร่เหลืออีก1นาทีนะเดี๋ยวมันใกล้ตัดแล้ว
14ค่ะเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ครูไม่ใช่
เอาไหม
49ค่ะ
7 7 49อ่ะเพราะฉะนั้นเราก็ตัดกับ7ได้7อะไรได้49
77
7
ก็7 7อ่ะเพราะฉะนั้นตัดกันเหลือแค่7ตอนนี้เราก็เหลือแค่4คูณ22คูณ7อ่ะ88คูณ7ได้616ตารางเซนติเมตรมีใครยังจดไม่เสร็จไหม
เสร็จแล้วค่ะ
โอเคเสร็จแล้วนะ งั้นไปข้อที่2ข้อที่2คือข้อสุดท้ายที่เราจะเรียนกันในวันนี้ เพราะฉะนั้นนักเรียนต้องเป็นคนทำเองทั้งหมด ครูจะให้พูดทีละบรรทัดใครพูดบรรทัดไหนก็เอาคะแนนไป อ่ะวันนี้แจกเยอะบรรทัดละ2คะแนน เอาบรรทัดแรกก่อน เดี๋ยวก่อนนะขออ่านโจทย์ก่อนการจะทำโจทย์ต้องอ่านโจทย์วิเคราะห์โจทย์ให้ดีต้องหาพื้นที่ผิวของขันเรามาดูขันเรามาดูขันที่เด็กนี่ถือ หน้าตามันลื่นเริงมากพื้นที่ผิวของขันคล้ายครึ่งวงกลมใบหนึ่งมีเส้นผ่านศูนย์กลางมีเส้นผ่านศูนย์กลางของขันอันนี้เป็นขันเส้นผ่านศูนย์กลางของขันคือเส้นนี้20 นิ้ว กำหนดให้พายประมาณ 3.14 ข้อนี้ต้องการพื้นที่ผิวของขันต้องการพื้นที่ผิวของขันทีนี้ข้อนี้เขาให้ r มาหรือยัง ข้อนี้ให้รัศมีมาอย่าง ฮะ
ให้มาหรือเปล่าคะ
ให้มาแล้วรัศมีอยู่ที่ไหนอะ
20เหรอคะ
นี่20มันเป็นอะไร20มันเป็นเส้นผ่านศูนย์กลาง
10
รัศมีมีค่าเป็นยังไงแสดงว่า
10เหรอคะ
r เท่ากับ10อ่ะบรรทัดที่1ถามว่า r นี่แยกไว้ก่อน แยกไว้ข้างบน r เท่ากับ10สูตรการหาพื้นที่ผิวของทรงกลมว่าอย่างไร
4พาย r กำลังสองค่ะ
4 พาย r กำลังสองใครตอบ
ชลดา
ชลดา ชลดาอีกแล้วเหรอ ชลดา ทีนี้ ครูมีคำถามคำถามหนึ่ง จงหาพื้นที่ผิวของขันครึ่งวงกลม ครึ่งวงกลม เราควรเอาสูตรไปคูณกับอะไรดี ถึงจะได้ครึ่งวงกลมของขัน
สองหรือเปล่าคะ
ที่เขา อะไรนะลูกไปคูณ2เหรอ คูณ2ยังไม่ใช่ ควรเอาสูตรนี้ไปคูณกับอะไรดี อะไรที่มีค่าเป็นครึ่งหนึ่ง
10เหรอคะ
0.5 ค่ะ
0.5 เมื่อกี้ใครตอบ 0.5
ชลดา
ได้อีกแล้ว0.5 หรือ1/2นั่นเองคูณกับ4 พาย r กำลังสองเพราะฉะนั้น2ตัดกับ4 เหลือ
สองค่ะ
2เพราะฉะนั้นสูตรการหาครึ่งวงกลมครึ่งทรงกลมก็คือ2 พาย r กำลังสองนั่นเอง ครูจะอธิบายให้ฟัง ข้อนี้ เราสามารถหารครึ่งได้ตั้งแต่ต้นเลยก็คือหารครึ่งได้ตั้งแต่สูตรเลยหรือใครอยากใช้สูตรนี้เหมือนเดิมก็ได้แล้วหนูก็ไปหาร2ตอนได้คำตอบมาอีกทีหนึ่งก็ได้ สามารถทำได้หลายวิธีแล้วแต่เราจะคิดเลย ทุกคนงงไหม เพราะว่าเขาให้หาแค่ครึ่งค่ะให้หาแค่ครึ่งวงกลมถูกไหมเพราะฉะนั้นเราใช้สูตรเต็มก็ได้แล้วไปหาร2ตอนคำตอบก็ได้หรือเราจะหาร2ตั้งแต่สูตรเลยก็ได้ไม่มีปัญหา โอเคนะ ครูขอเลือกวิธีการหารสูตรตั้งแต่ต้นเลยดีกว่าขี้เกียจคิดเลขเยอะเพราะฉะนั้นเราก็หาพื้นที่ผิวของขันได้เลย ข้อนี้แทนค่าก่อน พื้นที่ผิวครึ่งวงกลมก็คือ2 พาย r กำลังสองใช่ไหมเพราะฉะนั้นขอแทนค่าเลยเป็น2คูณ 3.1 คูณ r กำลังสอง r กำลังสอง10กำลังสอง การที่หนูทำให้เลขมันง่ายขึ้นก็คือเมื่อมันมี10เข้ามาหรือมี100อะไรเข้ามาเราต้องคูณเข้าในจุดทศนิยมเพื่อให้มันกลายเป็นเลขที่เป็นจำนวนเต็มเราจะได้คิดเลขได้ง่ายๆถูกไหม ตอนนี้2คูณ 3.14 คูณ10กำลังสอง10กำลังสองได้เท่าไหร่ลูก
100ค่ะ
100คูณ 3.14 ได้เท่าไหร่
314
โอเค314เพราะฉะนั้น2คูณ314ได้เท่าไหร่
628
628
โอเค628หน่วยเป็น
ตารางนิ้ว
โอเคเยี่ยมมาก